สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้ว วันนี้คลิปสตรีมค่ะ 3 นาทีค่ะ เจอเพื่อนอย่าเลื่อนผ่านนะคะ ถ้าเจอเพื่อนเสร็จแล้วก็คำนี้มันเป็นเหมือนสากลไปแล้วนะ ถ้าวันไหนที่เพื่อนลงคลิปเขาบอกว่าไม่มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันนะ ใช่ คุณลงคลิปเยอะไปเลย ลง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  ถ้าไม่ไปเยี่ยมเพื่อนนะ วันนั้นคุณเงียบแน่นอนจ้า เงียบเงียบแน่นอนค่ะ คือดีใจมากมาพูดถึงว่าคลิป 3 นาทีของเราน่ะ ยอดวิว 200 200 วิวมันเด้งขึ้นมาให้เราเลยว่าเออมีคนดู 200 วิวแล้วนะโอ้ดีใจมากเลยคลิปยาวเรามีคนดู ดีใจค่ะ ก็คือยอดกินข้าวกินอะไร แสดงว่า AI ดันให้เราทำเกี่ยวกับชีวิตประจำวันแน่นอนเลยเราก็ชอบอยู่นะ เพราะว่าเราไม่ต้องหาคอนเทนต์อะคอนเทนต์ไม่ยุ่งยาก แต่ว่าคอนเทนต์บางทีเราคลิปตลกคลิปอะไรเราก็ไม่ถนัดนะเนอะการทำคอนเทนต์และอีกอย่างหนึ่งภาพ AI เราก็โอเคนะ วันนี้ทั้งวันก็คลิปดันดีอยู่นะ ถึงแม้เราจะได้วัน 67 67 เซนนะ 67 70 เซนอะไรอย่างนี้เราก็โอเคต่อวันเราก็ไปเรื่อยๆ ยังไม่ถึง 1 เซนมี 1 เซนเออ1ดอลลาร์1วันน่ะ ก็ดีใจนะวันนั้นน่ะ วันที่ไหนนะที่ 28จำได้ 1.07 โอเคดีใจนอกนั้นก็ได้ 80 บ้าง 70 60 50 60 60 อยู่นั่นแหละ 60 เซนอะไรอย่างนี้นะ เราก็ดีใจ แต่เราดีใจกับเพื่อนๆที่ได้ยอดวิวนะ หรือไม่ก็ได้เหรียญวันละ 100 เหรียญเราก็ดีใจกับเขานะ เพราะว่าช่องใหญ่เขาทำแบบเขาทำมานานแล้วนะเราเพิ่งทำได้ผ่านไม่กี่เดือนเองที่เขาส่งเครื่องมือให้นะ ตอนเดือนกรกฎาสิงหากันยาตุลาย่างเข้าได้1 เดือน2 เดือนเราได้2 เดือนเองผ่านเครื่องมือการสร้างรายได้2 เดือนกว่า เราก็ดีใจแล้วที่เราสู้มาขนาดนี้สำหรับเพื่อนๆก็ดีใจด้วยนะที่ผ่านเครื่องมือ ก็เราก็สู้นะ ต้องสู้นะ แต่บางทีช่องใหญ่นะก็ทำให้ช่องเล็กอย่างพวกเรานี่แบบสับสนนะเขาพูดอย่างงู้นอย่างนี้ต่อว่ากันเขาบูลลี่กันเนาะช่องใหญ่กับช่องใหญ่บางทีเขาก็ว่ากันว่าการมีปฏิสัมพันธ์แต่เราก็เชื่อบ้าง เราก็เอาไปปรับใช้อ่ะช่องเล็กๆเราก็สังเกตดูช่องของเราด้วยว่ายอดวิวเป็นยังไง เราก็ดูสังเกตเอาเนาะว่าเราถึงไหนอะไรอย่างนี้เรามียอดวิวทำแบบไหน ส่วนมากข้อความภาพนิ่งนะ ภาพนิ่งจะข้อความภาพนิ่งแล้วก็เป็นแบบคอนเทนต์ที่มีแปะว่าเออเราผ่านมาจุดนี้ได้ไงสำหรับคลิปนี้ขอพูดแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ